สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่ 631 ใช่ไหม ขออนุญาตเช็คนะฮะ ลืมนะฮะ ถูกต้องนะฮะ631นะครับผม ประจำวันนี้วันที่4สิงหาคม2563นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะเข้ามาดูกัน2คนแล้วนะครับผม โอเค ภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะฮะบอกกันสักหน่อยนะครับ ภาพเสียงชัดปกตินะครับคุณธนกระตุกฮะ โอเค กลับมาแล้วนะฮะ วันนี้มาพูดเรื่องอะไรนะฮะหัวข้อง่ายมากเลยนะฮะ ตัดมดลูกให้ถูกวิธีฮะ จริงๆก็ เอ๊ะใช่ไหม ตัดมดลูกให้ถูกทางนะตัดมดลูกให้ถูกทางก็ล้อมากับเลี้ยงลูกให้ถูกทางนะครับ ก็ ไม่เคยพูดประเด็นนี้มานานแล้วนะครับคือจริงเนี่ยตั้งชื่อหัวข้อนี้ก็คือ จะพูดถึง ช่องทางนะครับ ว่าเวลาผ่าตัดมดลูกเนี่ยเอามดลูกออกจาก เรียกผ่าตัดออกด้วยวิธีไหนได้บ้างนะผ่าตัดนะเนี่ยนะผ่าตัดด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับ เน้นเรื่องการผ่าตัดเลยไม่ได้เน้นเรื่องการใช้ยานะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องการใช้ไฮฟูนะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการผ่าตัดนะครับ แล้วก็ย้ำอีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้เนี่ยเป็นพูดถึงเรื่องของการผ่าตัด เนื้องอกมดลูกที่ไม่ใช่มะเร็งนะครับที่ไม่ใช่มะเร็ง ถ้าเป็นของมะเร็งเขาก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการตัดสินใจเนาะ โอเค ก็ ข้อบ่งชี้นะข้อบ่งชี้ใหญ่ๆในการตัดมดลูกนะครับที่ไม่ใช่มะเร็งมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับเจอบ่อยๆเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกหรือบางคนเรียกว่าไมโอมานั่นเองนะฮะนี่อันที่หนึ่ง อันที่สองก็เป็นกลุ่มอะดีโนไมโอซิสนะครับนะอะดีโนไมโอซิสคือเป็น เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เจริญเข้าไปที่ตัวมดลูกนะครับ อันที่3คือคนไข้มีปัญหาเรื่อง เลือดออกผิดปกติ นะครับเลือดออกผิดปกติไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ซึ่งอาจจะไม่ใช่ไมโอมานะครับไม่ใช่อะดีโนไมโอซิสนะ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะที่เคยพูดไว้ก็คือปาล์มคอยนะมีทั้งหมด9อัน นะครับ มีอะไรได้อีกมดลูกหย่อนครับ นะมดลูกหย่อนเนี่ยเป็นหนึ่งในข้อบ่งชี้ ที่เจอเรื่อยๆนะครับในการผ่าตัดส่วนใหญ่เจอในคนสูงอายุนะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญไปที่ช็อกโกแลตซิสนั่นเองนะครับอันนี้คือ5ข้อบ่งชี้ใหญ่ๆนะครับที่เป็น most common เลยนะครับในการตัดมดลูก เพราะนั้น สิ่งที่เราจะเอามาประเมินนะครับว่าจะตัดมดลูกผ่านทาง ด้วยวิธีไหนดีนะครับ วิธีก่อนนะมีอะไรได้บ้าง 1. ผ่าตัดเปิดหน้าท้องซึ่งเป็นวิธีปกติ ที่ทำมาแต่โบราณโบราณนะ 1 เปิดหน้าท้อง อันที่ 2 ทางช่องคลอดนะครับ ทางช่องคลอดเนี่ยจริงๆก็ทำมานานแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ทำในคนไข้ที่มีภาวะมดลูกหย่อนนะครับนะทางช่องคลอด อันที่ 3 ที่เพิ่งมาก็ไม่เพิ่งมา 20 ปีแล้วนะครับก็คือการผ่าตัด2กล้องนะครับ จะผ่ากี่รูก็ตามแต่นะครับรูเดียว2รู3รู4รู ก็ว่ากันไปเป็นการผ่าตัด แผลเล็กนะครับเนื้อเยื่อ ผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยนะครับ บางคนก็อาจจะเพิ่มไปเป็นใช้โรบอทนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าเป็นการใช้การส่องกล้องแต่ว่าส่องเข้าไปทางช่องคลอดอะไรก็ตามแต่ว่าเน้นหลักใหญ่ๆคือใช้กล้องนะครับมีกล้องเข้ามาช่วยนะครับอันนี้ก็คือ3วิธีการผ่าตัดใหญ่ๆนะครับแล้วเราจะเลือกวิธีไหนดีนะครับขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง อันแรกเลยครับโรค เป็นโรคอะไร นะครับเป็นโรคอะไรความรุนแรงของโรคเยอะขนาดไหน ยกตัวอย่างเช่น เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกจิตเจริญผิดที่เป็นช็อกโกแลตซีสร่วมด้วยเนี่ยนะครับ การผ่าตัดแบบทางช่องคลอด อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะเพราะว่าการผ่าตัดทางช่องคลอดเนี่ย เราไปไม่ถึงที่รังไข่ทั้งสองข้าง นึกออกไหมเพราะว่าเราต้องไปเอารังไข่ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีพังผืดซึ่งการผ่าตัดทางช่องคลอดอย่างเดียวอาจจะ ทำได้ยากนะครับ กับการถ้าไปผ่าตัดผ่านกล้องนะครับผ่าตัดผ่านกล้อง อาจจะได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับ เรื่องของว่าสามารถเห็นรอยโรคเล็กๆมากมาย เล็กๆเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดสามารถเอาออกได้หมดนะครับผ่าตัดเปิดหน้าท้องนะครับบางทีบริเวณด้านหลัง หมอก็จะมองไม่เห็นเพราะว่า เอาหัวเข้าไปส่องดูไม่ได้ไม่เหมือนผ่านกล้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับหนึ่ง โรคเป็นเยอะเป็นน้อยขนาดไหนนะครับ อันที่สองจะมีหัตถการอะไรทำเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกครับ ผ่าตัดมดลูกอย่างเดียวเนี่ยบางทีเราต้องเอารังไข่ออกด้วยนะครับ การผ่าตัดทางช่องคลอด ในคนที่เป็นซิสที่รังไข่อาจจะเอาออกไม่ได้ นะเป็นต้น อันที่3นะครับ คุณหมอมีทักษะเยอะขนาดไหนนะครับ การผ่าตัดผ่านกล้องณปัจจุบันนี้ในประเทศไทยนะครับก็มีประกาศนียบัตรและ1ใบ นะครับว่า มีความรู้ความสามารถพอในการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ ผ่าตัดทางช่องคลอดนะครับ ก็ใช้ทักษะระดับหนึ่งนะครับใช้ทักษะระดับหนึ่งส่วนการผ่าตัดทางการเปิดหน้าท้องเนี่ยเป็นเรื่องที่ คุณหมอสูทุกคนเนี่ยตอนเทรนเนี่ยสามารถกลับมาทำได้นะครับก็ทักษะของคุณหมอ ต่อมาคือคนไข้อยากผ่าแบบไหน นะครับคนไข้อยากผ่าตัดแผลเล็กแผลใหญ่นะครับผ่าตัดทางช่องคลอดต้องบอกอย่างนี้ผ่าตัด ทางช่องคลอดเนี่ยนะครับฟื้นตัวเร็วนะครับฟื้นตัวเร็วมากเลยแผลก็เล็กมากคือแผลอยู่ในช่องคลอดคือผ่าตัดเสร็จเนี่ยข้างนอกจะไม่รู้เลย ว่าตัดมดลูกไปแล้วเพราะไม่มีแผลเลยนะครับไม่มีแผลเลยการผ่าตัดทางผ่านกล้องที่ผ่านช่องคลอดก็เหมือนกันนะครับ หน้าท้องไม่มีแผลนะครับ ฟื้นตัวไวมากนะครับแล้วก็การผ่าตัดมักจะเร็วนะมักจะเร็วกว่าการผ่าตัดทางหน้าท้องแล้วก็การผ่าตัดทางการส่องกล้องนะครับ อย่างไรก็ดีเหตุผลเพราะว่า คนไข้ที่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัด ทางช่องคลอดเนี่ยมักจะมีมดลูกที่เล็กอยู่แล้ว นะครับ ไม่ได้มี พังผงพังผืดอะไรมากนะครับไม่ได้มี ซีสก้อนใหญ่ๆคือสรุปว่าเป็นเคสที่มักจะทำง่ายทำให้การผ่าตัด ทางช่องคลอดเนี่ยทำได้ค่อนข้างเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็ได้เลือกเหมือนกันนะครับว่าอยากผ่าแบบไหน อีกอันหนึ่งที่เขาให้ประเมินนะครับในนี้เขียนเลยบอกว่าคือเรื่องของราคานะครับการผ่าตัดผ่านกล้องนะแน่นอนต้องแพงกว่าทางผ่าตัดอย่างอื่นนะครับเพราะมีอุปกรณ์สิ้นเปลืองระดับหนึ่งนะครับไหนจะมีทั้งเซตส่องกล้องผ่าตัดหลายล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่ทำให้บางคนโอ้โหทำไมเอกชนผ่าตัดผ่านกล้องแพงจัง 200,000 ก็มีนะครับเพราะว่าเครื่องมือแพงจริงๆนะครับ นะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับเพราะนี้ก็จะมีปัจจัยอย่างที่คุณหมอบอกอย่างที่หมอบอกเนี่ยนะครับโรคนะเป็นโรคอะไรนะครับสามารถทำทาง ไหนได้บ้างเปิดหน้าท้องผ่านกล้องหรือว่าทางช่องคลอดนะครับต่อมาคือจะทำหัตถการอะไรเสริม เพิ่มเติมกว่าการตัดมดลูกบ้างเช่น เอา ถุงน้ำที่รังไข่ออกไหมนะครับเอาท่อนำไข่ออกไหมนะครับต่อมาคือ คุณหมอมีทักษะ ในการผ่าตัดแบบไหนบ้าง ข้อ4คือคนไข้อยากผ่าตัดแบบไหน นะครับอันสุดท้ายก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับราคาในการผ่าตัดเนาะ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ง่ายๆไม่ยากมากนะครับ ผ่ามดลูกตัดมดลูกให้ถูกทางเนาะโอเคอุ้ย9นาทีนะครับ9นาที โอเค คุณสิริวัลสวัสดีครับ โอ้ มดลูกหย่อนจะหย่อนได้แค่ไหนบางคนออกมาหมดเลยนะฮะทั้งยวงเลยนะครับ ลักษณะเหมือนงวงช้างเลยเจอได้ในคนสูงอายุนะครับ เราเรียกว่าเป็น Procidentia uteri นะมดลูกโผล่มาฟึบ หลุดออกมาเลย นะครับ คุณโสภาสวัสดีครับสวัสดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับโอ้ 5 ทุ่มแล้วนะฮะ ดึกทุกทีนะครับแต่ก็เนี่ยครับ เวลาที่ เลิกงานทุกอย่างนะมีเวลามาทำการแพทย์แบบนี้ก็จะเป็นช่วงนี้นะครับผมโอเคก็ขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ
ป๊าป๊าตอนนี้หนูกำลังอยู่ในไมค์ครับแล้วตอนเนี้ยหนูคือจะตัดไม้เล็กๆ